มื้อนี้ ปฏิทินคำชะโนดเพิ่นให้มาแล้วเด้อจ้า แนวทาง นี่คืองวดวันที่ หนึ่งกุมภาจ้ะ ตรงนี้ก็เข้าดีจ้ะ ก็ดูไว้ ตรงนี้ก็เคยเข้า เข้ามาตลอดนะคะ เข้ามาตลอดปีแต่ว่าเป็นชุดก่อน ชุดที่ ปีก่อนปีหกสิบหกค่ะ ก็มาต่อปีนี้ ชุดเต็ม ก็มาต่อ ดูต่อค่ะ เพราะว่า เข้าตลอดนะคะ ที่ผ่านมา ได้มาตลอด เอาดูย้อนย้อนหลังที่ว่าที่ผ่านมาว่าเข้าไหม นี่คืองวดวันที่ สิบเจ็ดมกราค่ะ นี่ไงเข้าตรงที่เจ็ดเก้า เข้าตรงที่เจ็ดเก้า แล้วก็ตรงนี้ก็เข้านะคะ หก หกหนึ่งค่ะ เข้าตรงๆเลย เข้าตรงๆ แบบไม่ต้องกลับเลย ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ รัฐบาลนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ รัฐบาลไทย ถ้าใคร มีดวงก็จะได้นะคะ ถ้าใครโชคดีมีโชค ก็ได้ ก็แล้วแต่ดวงนะคะ ดูไว้ค่ะเพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แอดนี้ได้ตลอดนะคะ จากปฏิทินคำชะโนดเนี่ย ได้ตลอด นี่คืออันเก่าค่ะ มาย้อนดู วันที่ วันที่หนึ่งกุมภา อีกนะคะ ย้อนดูใหม่ค่ะ แล้วก็ดูตรงนี้ ตรงนี้ ดูไว้นะคะ เพื่อเป็นแนวทาง กดติดตามไว้ค่ะ จะนำมาเสนอ ให้ เอฟ ซี ดูตลอดค่ะ ตลอดปีเลยค่ะ